มาพี่น้องเอ้ย กินข้าวเที่ยงนำกันกับตำบักหุ่งมื้อนี้ นี่เด้ <laughs> ทางบ่าวตอมเพิ่น คือว่าช่วงหลังๆ คือว่าเฮ็ดอันเปิดช่องอยู่บ่
เปิดอยู่
เดี๋ยวนี้เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้
มันได้ค่อยถ่ายละ
บ่มีเวลาแน่ก็ปานนั้น ก็เลย เอ้า ขึ้นมาดินนำกันกินข้าวเที่ยงนำกันนี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> กินข้าวอันกับบักหุ่งแน่ ตำบักหุ่งแน่ แล้วก็ข้าวปุ้นแน่ บ่แซ่บก็กินไปแล้วเนาะ เฮ็ดได้
แซ่บอยู่ครับ
เฮ็ดอยู่บ่ อายุจ้ะ มาอยู่ใกล้พี่ เป็นคนไปลงไป
เป็นพ่อครัวบ่
เป็นพ่อครัวก่อนมื้อหนึ่ง
ซีนเฮ็ดมาหลายแล้วติ ทำหน้าที่ต่อสาวอินเด้อบัดนี้เด้อ
อินเพิ่นบ่ไหวแล้ว เมื่อย <laughs> เรือเลิกงานมา ตอนเที่ยง พักเที่ยงพี่น้อง พากันขึ้นมากินข้าวอยู่ห้อง ตำบักหุ่งก่อน เพื่อบ่ได้กินหลายมื้อเลยเด้ บักหุ่งที่ว่ามีญาติเนาะ ญาติเพิ่นมาให้มื้อนั้นน่ะ
แม่น
ญาติพี่น้องเอ้ย <laughs> ของฝากของต้อนว่าโดนๆ มาเยี่ยมเทื่อนึง ก็เลยมีหมากหุ่งติดไม้ติดมือขึ้นมาให้นะ
แม่น
ลืมเลยเด้นี่พี่น้องเนาะ เอา ก่อนอื่นมีแต่ว่ากราบทักทายสบายดี แล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเอ้ย
โดยทักทายสบายดีเด้อเนาะ
แล้ว
แต่ว่าสวิงก็ปลูกไว้นานพัดบ่ออกแล้ว จักยามใดสิได้กินเด้อบ่ทันเลย
ลกแต่กล้าบ่
แม่น จะปลูกแล้วบ่
ปลูกแล้ว หมดอันในอันนี้นั่นแหละ
อ๋อ
หมากสาลี หมากแตงจะปลูกปนกันไปนำพี่น้องเอ้ย แตงจริง แตงกก แตงหยังปลูกปนกันไปนำ หมากสาลีหยังปนกันไป
โอ้ยเนาะ
จะกินมันกินถิ่มลงขี้ดินนะ อย่าเฮ็ดแต่รดน้ำเอา
เออ มันฮ้อน เดี๋ยวก็วิดหน้าฮ้อนแล้วนี่ หมากหุ่งกำลังเหลืองเนาะ มันเป็นตากิน
ใครแต่ว่าใครอยู่พี่น้อง บรรยากาศบ่ค่อยฮ้อนปานใด เพราะว่าเปิดพัดลมอยู่
โอ้ย กระทึกอีกเด้อ ตัวนี้เด้อ เปิดพัดลมอยู่
บางครั้งคือแซ่บๆ เหมือนเด้อ
สุดฝีมือเด้อ
โดย โดย
สิถ้ากินอย่างเดียวได้มื้อนี้นะ
เมื่อยแฮงบ่
เมื่อย
ທຳອິດ
ສັບເອົາແຕ່ຄາກົ້ນມັນກໍໄດ້ ບໍ່ຮອດພຸ້ນກໍໄດ້ ເພາະເຮົາເອົາໄວ້
ບ່າວຄຳວ່າຊິຂຶ້ນມາຕຳບັກຫຸ່ງລົງໄປສູ່ເພິ່ນກິນຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນ
ແຕ່ວ່າບໍ່ຢາກນັ່ງຖ້າເພິ່ນເນາະ
ເພິ່ນລອຍຂຶ້ນມາຕາມດັງ.
ເມື່ອຍແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ສາວອິນເມື່ອຍ ເລີຍໃຊ້ໃຫ້ເພິ່ນຂຶ້ນຕຳບັກຫຸ່ງໃຫ້ກິນແນວ ຄິດຢາກ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ກິນຫຼາຍມື້ແລ້ວໄດ໋ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ກິນຕຳບັກຫຸ່ງນີ້ຫຼາຍມື້ແລ້ວ.
ບາງໆເນາະ ເນາະ. ຊິພໍຢູ່ ເອົາຝາດາງມາກິນ.
ໂອ້ ຊອຍບໍ່ເກັ່ງເນາະ.
ຮະ? ແມ່ນ.
ຈິງຈັງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ເປັນຄອບຄົວ ຜັກບົ້ງສາວອິນລືມຂຶ້ນມາຊ້ຳ ຍ່າງມາຮອດພີ້ເລີຍ ລືມຜັກບົ້ງຂຶ້ນມາ.
ມື້ເຊົ້ານີ້ກະ ບໍ່ແມ່ນມື້ເຊົ້ານີ້ເນາະ ພໍຫັ້ນເລີຍພີ່ນ້ອງ ຄົນຢາກຢູ່.
ຢາກບໍ່?
ຢາກເດ້ຄົນ. ປຽກເດ້.
ໂອ້ໂຫ ສາວອິນມາເລີຍ ຢູ່ໃນເລົ້າລ້ຽງໝູ.
ຂ້ອຍອັນປູກຜັກບໍ່? ປູກຜັກ ພໍດີຝົນຫ້ວຍລົງມາ ໂອ້
ເອົາອັນນັ້ນລົງໄປປູກເດ້ເທີ. ໂອ້ ໂອ້ ດຽວຫົວຊິຄາຊິປູກໄວ້ພີ້ແຫຼະ ວ່າຊິກິນຈັ່ງສະບາຍ.
ມັນບໍ່ມີບ່ອນປູກເດ້.
ບໍ່ ເຕັມແລ້ວບໍ່?
ເຕັມໝົດເລີຍ.
ໂອ້ຍ
ເບິ່ງຕົວນັ້ນກ່ອນ ມັນໄດ້ກິນ ຈັ່ງເອົາລົງມາປູກອີກ.
ຂຽວມັນຈັກພໍລົງໄປປູກອະ.
ໝາກສາລີນີ້ປູກຮອບເບິດ. ເອົາວ່າຊັ້ນ
ເອົາອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍເອົາໄວ້ຕຳຕອນແລງ.
ຕອນແລງນີ້ຕຳອີກ.
ແມ່ນ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາກິນ ຖ້າມາກິນຕຳໝາກຫຸ່ງ ຫຼືຕຳໝາກແຈ້ງເອີ້ນ.
ໝາກແຈ້ງ.
ຕຳໝາກແຈ້ງ.
ຄືວ່າໝາກແຈ້ງ?
ເອົ້າ ມັນຫຸ່ງ.
ໂອ້ຍ
ຕຳໝາກແຈ້ງແມ່ນ.
ດຽວໄປເບິ່ງຕອນເພິ່ນຕຳເນາະ
ແຈ້ງສະຫວ່າງ.
ແຊບໆເດີ ແຊບໆ.
ຈັ່ງໃດເດ້ ທາງບ້ານເຮົາຝົນຕົກຢູ່ບໍ່ເນາະ?
ແມ່ນເນາະ ໂທເມືອ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຊິໂທເມືອຫາບັກຫຼ້າເນາະ ຫຼືວ່າບັກອ້າຍ.
ໂທຕອນໃດ?
ທາງນ້ອງບ່າວຄິນກໍໂທມາມື້ຊືນນີ້ ຕົກຢູ່ວ່າທາງທ່າແມ່ເພິ່ນໄປປູກມັນແລ້ວ ບ້ານເຮົາ.
ອໍ ມັນດີ ຄັກແລ້ວ ໄດ້ບໍ່? ມາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂັ້ນຕອນທີສອງບາດນີ້ ນີ້ ໃສ່ກະທຽມແລ້ວກໍບັກພິກນີ້ ທາງທີມເພິ່ນວ່າມັກເຜັດແດ່ ກໍເລີຍຈັດໃຫ້ເລີຍຈຸກໆ.
แซ่บเด้อ แซ่บๆ เด้อ
แซ่บแน่นอนอยู่แล้ว ตานี่ครับเด้อ กินไปนำไห้พร้อมนะ
ความแซ่บติ
มันก็หลายอยู่ เสียแต่ว่าเครื่องเฮามันบ่ครบปานใด
ขาดหยัง
ขาดแต่หมากเด่นๆ
โอ้ย ขาดแต่หมากเด่นซื่อ
หมากเด่น แล้วก็ผักบุ้งกับ ยังบ่ได้ขึ้นมา ผักบุ้งเต็มปึ้ง แต่ว่าบ่ได้ขึ้นพี่น้อง ฮู้อยู่ว่าเจ้าของมาตำบักหุ่ง <laughs> เดี๋ยวเรียบร้อยแล้ว อันเอาบ่วงมากัน
บ่วงใหญ่หรือน้อย
อันนี้มีอยู่เนาะ มาพี่น้อง ขั้นตอนปรุงก่อน
เกลือด้วยนะเด้อ
เกลือ เกลือต้องใส่หลาย
ๆ ปี๊
ใส่ ขาดเกลือนี่ก็บ่แซ่บคือกันเด้
บ่วง พอแล้วเกลือนะ
พอแล้ว แต่ว่าบรรยากาศมื้อนี้ถือว่าโอเคอยู่ ไคกว่าแต่เก่าอยู่
ครึ้มๆ เลยเนาะ
ครึ้มแล้วก็มันมีฝนเลยเด้ มันอากาศมันเลยบ่ฮ้อนปานใด จั่งใดเด้เนาะ พี่น้องเฮาฝนตกอยู่
น้ำตาล ໃສ່ຫຼາຍແລ້ວເຄັມເດີປາແດກ.
ບໍ່ຄືປາແດກນີ້ເนาะ ນີ້ເຮົາຊື້ປາແດກເປັນຖົງເລີຍພີ່ນ້ອງ ມາຫາຍໃສ່ຂວດໄວ້ ເພາະວ່າປາແດກອັນຊຸດກ່ອນນະຊື້ມານະເບິດແລ້ວ ແມ່ນບໍ່? ປາແດກອັນນີ້ເຮົາຊື້ເອງບໍ່ ຫຼືວ່າ
ເຮົາຊື້ເປັນຖົງ ຖົງລະ 30 ບາດບໍ ທີ່ເຂົາມາຂາຍໜ້າຟາມມັນ.
ຖົງ 50 บาท
30.
30 บาท.
ອ້າວ.
ໃສ່ຫຼາຍກໍເຄັມ.
ເຄັມຫຼາຍ.
ເປັນໂລກໄຕ. ໃສ່ບ່ວງເຄິ່ງກໍພໍ ພໍມີເຊື້ອນະ.
ມະນາວ.
ມະນາວກໍໄປຈັບມາຢູ່. ໂຈະໂຈະຕົວ
ສະອອນເດ້ເນາະ.
ເທນ້ຳຈະໂຈະ.
ນ້ຳພຸ້ນນະ.
ກິນເຂົ້າແລ້ວກໍພາກັນນອນພັກຜ່ອນ ຈັກໜ້ອຍກໍຈັ່ງໄດ້ພາກັນລົງໄປເຮັດວຽກຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າຍໂມງເຄິ່ງພາກັນລົງໄປ ບ່າຍໂມງ 10 ປາຍເລີຍ.
ບ່າຍໂມງ 10 ກໍລົງລະ. ແດດເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ລົງໄປເລົ່າ
ເສື້ອຮອດ. ໂອ້ຍ ນ້ຳນີ້ ສຸກ. ຊິອອກມາເປັນຈັ່ງໃດເດ້ ລົດຊາດນີ້ເນາະ.
ຄືຄົນເຮັດບໍ່?
ເຕັມຄົກເລີຍ.
ທາງນີ້ນ້ຳລາຍເຫີຍ.
ຕຳແລ້ວກໍເທໃສ່ກະຊາມກິນເລີຍ.
ຈັ່ງເສຍ.
ໄປເລື້ອຍ
ໆ. ຊິແຊບຄືຄິດ. ຄືເຫຼືອງຈະໂລດ ຄືເຫຼືອງຈະໂລດ. ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນເຂົ້າທ່ຽງນຳກັນກັບຕຳບັກຫຸ່ງມື້ນີ້. ນີ້ເດ້ <laughs> ທາງບ່າວຕອມເພິ່ນ ຄືວ່າຊ່ວງຫຼັງໆນີ້ຄືວ່າເຮັດອັນເປີດຊ່ອງຢູ່ບໍ່?
ເປີດຢູ່.
ດຽວນີ້ເປັນຈັ່ງໃດດຽວນີ້?
ມັນເລີຍຄ່ອຍຜ່ານລະ.
ບໍ່ມີເວລາແດ່ກໍປານນັ້ນ ກໍເລີຍ ເອົ້າ ເພິ່ນມາຫຼິ້ນນຳກັນ ກິນເຂົ້າທ່ຽງນຳກັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກິນເຂົ້າອັນກັບໝາກຫຸ່ງແດ່ ຕຳບັກຫຸ່ງແດ່ ແລ້ວກໍເຂົ້າປຸ້ນແດ່. ບໍ່ແຊບກໍກິນໄປແລ້ວເນາະ ເຮັດໄດ້.
ແຊບຢູ່ຄັບ.
ແຊບຢູ່ບໍ່? ອາຍຸຊະ <laughs> ມາເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກິນເຂົ້າມາ
ເຂົ້າເນາະ.
ກິນນະ.
ມື້ເຊົ້ານີ້ກໍໄປເຮັດໂຕະ
ນີ້ເນາະເດີ ບັນຍາກາດຮ້ອນແນ່ ຮ້ອນເດີ ມັນແດດເດີ ບໍ່ຫັ້ນຢູ່ຄຶ້ມໆນີ້.
ເພິ່ນວ່າປູກຫົວສີໄຄຂອງຮຽນຢູ່ຄົນນ້ຳຈ້ະ ເຄີຍ
ປູກຕອນເຊົ້າເລີຍ ແມ່ປູກຖົ່ວກິນ.
ປູກໄຂ່ຢູ່ນັ້ນ ຍັງວ່າຝົນຕົກຫ້ວຍນີ້.
ຕົກຢູ່
ຕົກໜ້ອຍດຽວ
ຕົກເນາະ.
ຕົກຢູ່ ພໍນ້ຳຈະອັ່ງ.
ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ອອກ ເປັນຫຍັງທີ່ເຈົ້າໃນມັນໜາວໝົດນ້ຳ.
ຊື່ຊ່ອງຢູທູບເຈົ້າຊື່ຈັ່ງໃດກໍ?
ບ່າວຕອມ ອຸທຸມພອນ.
ບ່າວຕອມ ອຸທຸມພອນ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝາກໄປຕິດຕາມໃຫ້ເພິ່ນແດ່. ຄືເອົາຄລິບລົງໄປນີ້ຢູ່ໃນປະມານຈັກຄລິບກໍ?
ຄລິບ ສີ່ຄລິບ
ສີ່ຄລິບ ຫ້າຄລິບ. ຄົນຫາຍັງຢາກບໍ່ຄ່ອຍເຫັນເລີຍເນາະ ສີ່ຄລິບຫ້າຄລິບຍັງບໍ່ເຫັນປານໃດ.
ມີເຂົ້າເຍອະອາຈານນະ.
กินนะ
ຊິໄດ້ແຕ່ວ່າໝາກກະທິນໜ້ອຍໂພດເນາະ. ເບິດເລີຍພີ່ນ້ອງ ຊ່ວງຫຼັງນະ ຫຼາຍ
ຊ່ວງນີ້ມັນກຳລັງດອກ ເຫັນມັນດອກເນາະ.
ຄືທາງບ່າວຕອນເພິ່ນຍັງວ່າມາຢູ່ນີ້ກ່ອນບ່າວຄຳອີກ ລວມໆນີ້ຈັກເດືອນແລ້ວ?
8 เดือนแล้วครับ
ອໍ
ກວ່າປີແລ້ວ.
ກວ່າປີ. ໄປເຮັດງານບ່ອນດຽວກັນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບາງທີເພິ່ນແລ້ວກ່ອນກະມາຊ່ອຍ ເພາະວ່າບ່າວຄຳເຮັດຍັງບໍ່ໄວປານໃດເດ້ ມືໃໝ່.
ມີນ້ຳອອກມາຊິຂາດ ຕາຍແລ້ວ.
ໄປທີ່ໄຫນ?
ອໍ ນີ້ຊິມດົມໃໝ່ ນີ້ ວ່າມັນຫຼາຍພາບເນາະ ສອງສາມເຈົ້າ. ໂອ້ ນີ້ມັນກໍບໍ່ອອກ ເກີດເປັນເລື່ອງ ບໍ່ໄດ້ເລີຍ ໄປບໍ່ໄຫວ ໄປຫາຫຼາຍຕົວ.
ຕາກ້ອງເລີຍ ມັນເລີຍ ພີ່ນ້ອງ ກຳລັງແດດຈ້າ. ໂອ້ຍ ດຽວຊິພາກັນລົງໄປເຮັດວຽກກ່ອນບັດນີ້. ກິນເຂົ້າອີ່ມແລ້ວກະພາກັນຕຽມຕົວລົງໄປພຸ້ນລະ ບ່ອນເຮັດວຽກພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍຄືຊິປະມານນີ້ເດີ. <laughs> ຈັ່ງໃດກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ທີ່ເຂົ້າມາກົດຕິດຕາມ ແລ້ວກະຮັບຊົມຄລິບຂອງບ່າວຄຳເນາະ ແລ້ວກໍບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາຂອງບ່າວຄຳໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວຄຳກໍຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີ.